คุณผู้ชมคือหลังเนี้ยสร้างใหม่สวยๆเลย บ้านเลขที่สองสามห้าหมู่สิบเก้าคือแปลงนี้น้ำท่วมไม่เคยมีผมสัมภาษณ์คุณยายที่อยู่แถวนี้มาแล้วเนี่ยบ้านข้างๆกันเลยก็ขอถามหน่อยดิยายยายคนแถวนี้เลยใช่ไหม มีประวัติท่วมไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ย
ไม่มีไม่ต้องกลัว
บ้านบ้านยายอยู่แถวนี้ใช่ไหมข้างในใช่ไหม
ใช่ อย่างไหนอ่ะ
ตั้งยายอายุเท่าไหร่นะยายอายุเท่าไหร่
เป็ดตี อะไรวะเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดอยู่ที่นี่มาตั้งแต่
เจ็ดเจ็ดสิบหก ก็พ่อแม่
โอ้ตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยคือไม่ท่วมสักครั้งเดียว โอ้โหโอเคชื่นใจ <laughs> ท่วมไหมพี่พี่พี่ก็อยู่แถวนี้ใช่
ไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ไหม ไม่
ไม่
หรอก
ท่วมจริงๆใช่ไหม
ท่วม
ท่วม
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมผมเลยถามตรงๆไง
ท่วมตรงนี้ก็อยู่แถวทุ่งอยู่ไม่ได้เลย
อ่าโอเค
ถ้าท่วมในเมืองกาญมันต้องอยู่
อืม <laughs> โอเคครับขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น้ำมาไม่ถึงหรอกแค่
มาอยู่เหอะมาซื้อ
<laughs> ครับ
ให้ค่ายเขา
เออแล้วบรรยากาศดีมากมีต้นไม้รายล้อมและภูเขาก็อยู่ไกลๆด้านข้างเลยคุณผู้ชมแปลงนี้อ่างานกว่าๆเดี๋ยวสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ว่าไง
ไอ้หนูไอ้หลานไอ้หลานยศ
ว่า
ฝากดูแลหลานๆด้วยนะ
ทำไมล่ะ
จะซื้อของพวก อ่าข้าวผัดหรือโอเลี้ยงมาให้ยายมั้งนะ
คือมันไม่ได้ติดคุกมาขายบ้าน
อ้าว ขายบ้านเหรอ
เออ
หวาย
พูดอย่างก็จะมาติดคุกเนี่ยมันไม่ใช่กรง
<laughs> ก็เห็น เห็นปิดประตู
คุณผู้ชมมันไม่ใช่คุกนี่มันเป็นประตูบ้าน
โอ้โห ยายหายใจหายแวบ
เออเฮ้ยตามหลุดมันต้องใจไหวแฮไม่ใช่เหรอ
เออ <laughs>
นี่จดมากี่มุกนี่ไม่เคยเล่นได้เลยนะ
ไม่เล่นไม่จำเลย
คุณผู้ชมหลังนี้คือติดถนนคอนกรีตใช่ไหมครับยาย
เอาขนมก้อนกี่สิ
อ่าแปลงนี้อยู่อำเภอพนมทวน
พนมทวน
กาญจนบุรีเออเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางวาบ้านกี่ห้องนอนครับ
อ่า สองห้องนอนห้องน้ำมีข้างในหนึ่งข้างนอกหนึ่ง
อ่าและพื้นที่นี่ล้อมรั้วไว้เต็มพื้นที่เลย
อ่า เต็มพื้นที่เลย
ประตูก็ชัดเจน
อ่า
นี่ถมขึ้นมาไล่ระดับอีกโรยหินโอ้โห
ก็เหมือนที่ยายเมื่อกี้ยายแหละลืมชื่อแกแล้วก็บอกน้ำไม่ท่วม
เอาก็เพิ่งสัมภาษณ์แก
ก็นั่นแหละยายได้ยินอยู่แว่วๆ
อ่ากระจบไป
เออ อืม
เนาะคืออ่ะนี่ตามป้ายคุณผู้ชมแปลงนี้มันเด่นตรงนี้นี่กู้ธนาคารได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
มันกู้กู้เต็มจริงๆนะ
เออกู้เต็ม
ญาติญาติพี่น้องนะเข้าไปเต็มธนาคารนั่นแหละ
โอ้โหมันคนละกู้กันหมายถึงบ้านหลังนี้มันกู้ได้เต็ม
อ๋อ อ๋อ
อ่า
นี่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 จุดเด่นอีกส่วนนี่
คือแถมแอร์ไปเลยกี่ตัว
สามตัว
สามตัว
อ่า
อ่า
ไม่พอใจอยากจะได้ตัวเดี๋ยว พี่เจ้าของบ้านที่บอกเอาเดี๋ยวแถมให้ตัวถ้าจะไม่พอใจก็
ไปจัดไป
เออ
นี่ไม่พอใจเลยเข้ามาดูก่อน
เอาดูรอบๆบ้านก่อนไหมล่ะ
ทางด้านข้างบ้านก็
เอารถวิ่งเข้าไปจอดทางหลังได้เลย
จริงเหรอจอดข้างหลังได้เลยใช่ไหม
เออ จอดหลังได้เลยมีโรงที่จอดรถนี่ไงเรา
เนี่ยนะเนี่ยนะเราเราเรารถวิ่งข้างก่อนเลยใช่ไหม
เออ อ่าจะมาจะเอารถสิบล้อรถบัสมาวิ่งนะ
อ่าใช่แล้วดูดิหลังคาฝ้าคือมือหนึ่งจริงนะ
มือหนึ่งดิ
อ่ามือหนึ่งจริงนะ
เออ
อ่าขอเข้าไปดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยได้ไหม
ได้
อ่ะไป
ยายไม่ว่าแล้วเองก็เข้าไปเถอะนะ
นี่
ยินดีต้อนรับเสมอบ้านหลังเนี้ย
คือละแวกรอบๆนี่คือเป็นชุมชน
ชุมชนดิ
ใหญ่
อ่า
คุณยายเขาอะเดินไปซื้อมะขามสามลบสามรส
มาค่ะ เออ
เออ เนี่ยเขาเดินไปเนี่ยร้านค้าอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เอง
อ่า ลงมาจากถนนเส้นหลักอ่าประมาณสักสองกิโลไหม
ประมาณนั้นอาจอาจจะไม่ถึงดี
เออ
มันเข้าได้สองทางไงแล้ว
ใช่ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆกับชุมชนวัดตลาดเขต
อืม
อ่าชุมชนตลาดเขต ชุมชนตลาดเขต ห่างตลาดเขตไปประมาณสัก
สามกิโล
สามกิโลเท่านั้นเอง
อ่า นี่ ยายเข้ามาเมื่อเช้าเนี่ยเส้นอะไรสามสองสี่หรือสามอะไรนะ
นั่นแหละ
โรงเรียนนี่ไงนะพนมทวนอยู่ข้างหน้านี่เอง
yes yes yes
เออ
เออ เข้าทางโรงเรียนพนมทวน
ได้เข้าได้เหรอถนนกว้างขวางเลย
นะจ๊ะอ่า ไฟดาวไลท์
มีดาวไถปะวะ
อื้อหือคนละดาวนี่เติมดาวลูกไก่ไว้ได้ใช่เลยนะ
เหรอ นี่ <laughs> อันนี้เป็นจะเป็นห้องโถงนะ จะเป็น มีเพื่อนเพื่อนมากันเดี๋ยวนอนตรงนี้ปูเสือนอนกันสบายสบายเลยได้หลาน
yes อันนี้ก็จะเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นห้องนอน
ห้องนอนดิ
ก็กว้างๆประมาณสัก
กว้างเลยนะ โอ้โหน่าจะสี่เมตรคูณสี่เมตรได้ปะ
อ่าสี่คูณสี่อ่า
เออ
four wheel drive
ไม่ใช่ไม่ใช่ออฟโรด
ไป อันนี้ก็เข้ามาเหมือนเหมือนอีกโถงหนึ่งเป็นห้องครัว
ครัวก็นั่งเอาโต๊ะกินข้าวมานั่งสบายสบาย
อ่าทางด้านขวานี่จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง
หนึ่งห้อง
อ่าเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง
อืม
อืมจะพูดย้ำทำไมวะ เอ
<laughs> ตอนนี้เขายังไม่ติดแอร์ที่บอกไว้
อ เออ
เดี๋ยวแถมให้ดิ
อันนี้ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำโถงกลางนะเป็นห้องน้ำโถงกลางไว้เห็นไหมก็จะมี
ห้องน้ำนี่ใหญ่กว่าห้องนอนยายอีก
เออมีทั้งโถฉี่ของเพศบิดาแล้วก็
อะไรก็ได้
เอออ่านั่นแหละถูกต้องเนาะพร้อมกับอันนี้โซนครัวเลย
<laughs> นี่ไง
สวยๆแจ่มๆนะ
อ่า
เอ อถ้าใครอยากติดแอร์ตรงนี้ก็ได้นะเขาบอกว่าแอร์สามตัวเลือกเอา
อ่า
เออ
ติดได้แต่ว่ามันเวลาทำกับข้าวทำอาหารมันจะฟุ้งไง
ก็ด้วยถ้าไม่อยากติดข้างในก็ไปติดข้างนอกก็ได้แล้วแต่
เออติดพยายให้ออกบ้านละมั้ง
<laughs> ไปติดลงรถก็ได้
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดู
นี่ออกมาออกมาก็อยู่ข้างบ้าน
ข้างบ้านกัน เออไป ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าโรงจอดรถได้
เออ
ย่อมย่อมเออ
โอ้โหเสียงไม่มากี้กล้องหรือจังเลยเว้ย
เออเมื่อกี้เสียงกล้องอย่างนึง
<laughs> เออ
อ่าเฉพาะอันนี้ก็จอดได้หนึ่งคันสบายๆ
ได้
อ่าจะเอาโต๊ะจะเอาอะไรมานั่งกินกัน
อืมแล้วนี่
ชิวๆอ่า
ห้องนอนยายอยู่ข้างนอก
ใช่อันนี้ห้องนอนยายส
<laughs> ห้องน้ำ
สมมุติเรามีวงวงนั่งกงกันเออเราก็มีห้องน้ำด้านนอกจะได้ไม่ต้อง
เออ ใครปวดหนักปวดเบาก็เข้าไปสิ
อ่าไม่ต้องวุ่นวายในบ้าน
เออ
เอามาโก้งกันข้างนอกนี่อ่าไม่ใช่ว่าจะมีพื้นที่น้อยนะนี่ดูข้างหลัง อ่ามีบ่อเล็กๆอยู่หนึ่งลูก
เออทำสวนทำอะไรสบายๆตรงเนี้ย
อ่า ใช่เราจะปลูกเพิงเพิ่มปลูกพืชปลูกผักสวนครัวได้เห็นไหม
ได้สบายหมด
พื้นที่นั่นได้รอบเลยคุณผู้ชม
เออแล้วก็เนี่ยรั้วเป็นไงรั้วก็ทำรอบหมดเลยนะ
อ่าเห็นไหมเนี่ย
กำแพงคอนกรีตอย่างดีเลยละ
คือทรงมันสวย
เออ
ทรงมันสวยทรงมันโอเคและเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
เอา
ติดถนนประมาณ
โอ้ยี่สิบกว่าเมตรนะ
อ่า
โอ้โห
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ
นะแล้วทรงมันเหลี่ยมสวยเลย
ใช่
อืม
ราคามันเท่าไหร่ไว้หลานเลยยายลืมว่ะ
โหแล้วเราก็ไม่ได้พูดราคาตั้งแต่ทีแรก
หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นใช่ไหม
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น
เอ้ยเก้าหมื่น
อีกหมื่นหนึ่งเอาให้ใคร
<laughs> ยายก็ขอเขาเมื่อกี้นะ
<laughs>
ขอเขาลดเขาบอกยังไม่ต้องลดยังไม่ต้องลดเออเอามาคุยกันดีกว่า
คือหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนี่คือเอ่อเรากู้เนี่ยกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ดิ
อ่าคือต้องบอกงี้ก่อนคือไม่ใช่ว่าใครก็กู้ได้นะ
เออ
คือต้องต้องอยู่ที่แต่ละบุคคล
เครดิต แต่แต่ละเครดิตของคน
อืมการเดิน statement อ่าฐานเงินเดือนอาชีพที่ต้องวิเคราะห์แต่หลักๆเนี่ยคือตัวบ้านเนี่ยมันสามารถกู้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
เอางี้ดีกว่า
เฮ้ยแถวนี้เขาประเมินแพงนะ
ประเมินแพงมาก
เออ
ประเมินแพงมากนะประเมินแพงมากจริงๆ
แล้วเองก็ไม่สงสารยายเลยงั้นเนี่ย
<coughs> ไม่ของผมผมไม่เห็นลำบากเลย
<laughs> เออโอ้โห
<coughs>
เฮ้ยร้อนจริงๆนะเนี่ย
คือด้านหน้าเนี่ยก็จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งใหญ่ๆอ่าต้นแจงอยู่หน้าบ้านเลยเห็นไหม
ต้นแจงต้นแจง อันนี้อายุแก่กว่ายายเลยต้นเนี้ย
อือหือสวยงาม
เออ
นะอ่ะมันมันอยู่ระหว่างรั้วพอดีไง
ใช่เขาจะตัดกระเทียได้เพราะสมัยก่อนเขาชอบมันต้นแจงเนี่ย
อ่า yes
เป็นต้นไม้อะไรนะประจำแถวกาเลยละ
อือฮึ สวย
นี่นะไอ้หลานเอ็งเอาโต๊ะหินอ่อนมานั่งเลยนะแล้วก็รอพระมาบิณฑบาตโอ้โห
อือหือ
เราก็ได้บุญได้อะไรทำบุญไปในตัว
ชิลตรงเนี้ยถือว่าบรรยากาศชิลมาก
อืม เออ
เออบรรยากาศชิลจริงแล้วก็บ้านน่ะสีมันมันดูสบายตา
มันไม่สีไม่ฉูดฉาดไง
อ่าไม่ขุ่นไม่เคืองคือมันมันดูโล่งๆเนาะ
เออ ตั้งร้านค้าสักร้านเป็นไงล่ะ
ก็ได้
เออ
บอกเลยว่าแหล่งชุมชนมันได้คือคนที่มาเกษียณไม่มีอะไรทำเปิดร้านได้จบ
อืม เออ
อืมแต่อย่างที่บอกตอนแรกยายที่ถามยายเขาออกเดินเขาเดินไปซื้อของก็ร้านค้าก็อยู่ตรงนี้
อ่ะ
อ่าแค่นั้นเองคือตรงนี้มีร้านค้าแล้ว
แต่ครับมันมีมัน มันอาจจะมีแบบไม่เยอะ
อืมใช่แต่อันนี้ก็ก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นแหล่งชุมชนใหญ่
เออ อ่าถ้าเราปลูกผักข้างหลังมาขายหน้าบ้านล่ะ
นะ ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
เออ เออ
อ่าแต่ถ้าใครไม่สะดวกปลูกกินเองก็ตลาดเขต
อ่ะ
นะปั๊มน้ำมันอ่าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ตรงนั้นหมดเลย
ตรงนั้นหมดเลย
เป็นอำเภอใหญ่
เออ
อ่าเป็นอำเภอใหญ่ห่างจากโรงพยาบาลอู่ทองก็ประมาณสัก เจ็ดแปด กิโลได้ไหม
ประมาณกว่าหน่อย
โลตัส
โอ้โห
ประมาณเดียวกัน
ผ่านมา ประมาณเดียวกันเนี่ย
เจ็ดแปด กิโลโลตัสใหญ่นะถือว่า
เออ
<coughs> สิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ได้ห่างไกล
แล้วนี่ ถนนตัดอะไรถนนเส้นอะไรนะมอเตอร์เวย์นี่อะไรที่เขาตัดเนี่ยข่าวการอ่ะ
ใกล้ด้วย
เออ
อืมใกล้ด้วยมอเตอร์เวย์ที่มาการเนี่ยใกล้ด้วย
ใช่
อ่าก็เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกอะ
เออ
เอางี้สนใจมาดูดีกว่า
เออ
ท่านอะท่านสนใจท่านเอาตัวเองอะพามาให้เห็นบ้านมาเดินมาสัมผัสมาดูมาสูดกลิ่นมาอะไรอย่างเงี้ยเอาด้วยตัวเองดีกว่า
ใช่ อืม แล้วผู้คนทางนี้มารยาทดีมากเลย
จ้าเอาให้ท่านพิสูจน์เองเลย
เออ เออ
เนาะกับราคาเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางวาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นจบเลย
จบเลย
โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ
เออเจ้าของออกค่าโอนให้อีกนั่น
สนใจ อืมอืมใช่
โอ้แถมแถมแล้วออกค่าโอนให้อีก
เออ
อือหือ
ก็ถ้าต่อเยอะก็ต้องออกเอง
เออ
ก็ประมาณนั้นก็เลือกเอา
อ่ะ
เดี๋ยวเบอร์ผมจะขึ้นมาให้
อ่ะ
นะ เลือกเลือกโทรได้เลย เบอร์เจ้าของบ้านได้เลย
เออ
นะครับผมนะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อ่ะไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมมากันเร็วๆนะจะหมดเออ
ชอบหลังนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
จ้ะ สองแปดเก้า Lady Channel สองแปดเก้า Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทางสองแปดเก้า Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่เผ็ดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ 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 สี่แอะเอโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา